แม่ไม่คลิปวิดีโอกับลูกกับโอนนะตอนนี้ป้าป้าไอเดลคลิปวิดีโอ ลูซี่ ลูซี่ ลูซี่แบบ อันนั้นเลยอะ ถ่ายลูซี่ดีกว่าป่ะ โอ้ยอากาศก็เย็นสบายดีทุกคน หลังจากที่อะไรไปแล้ว เมื่อคืนนี้ เขาเรียกอะไรคืนข้ามคานพะนะ คืนข้ามผ่าน ความทุกข์และความระงมความระทม ตลก ทีวีแตกไปแล้ว1,200 ปอนด์ โอเคก็นั่นแหละ <laughs> ก็รู้อยู่ว่าต้นเหตุเพราะอะไร ฉันจะไปเปิดหน้าต่างแต่ว่าผัวไม่ให้เปิดโอเคก็คือ นั่นแหละแล้วนางก็นั่นแหละ เฟียงฟองใส่ทีวี ก็ทีวีของนางเองโอเคจบ แม่จะถ่ายน้องโลดีกว่าถ่ายน้องโลแล้วมันไนซ์ ดี ก็คือโอ้ยดูหน้าฉัน อันนี้หน้าสดทุกคนก็คือทำอะไรในบ้านใช่ไหมก็ จะแบบเหมือนจะมีคนไปบอกผัวว่าเออเต้นในบ้านอะไรเงี้ยไม่ได้อะไรเงี้ยอันนี้ก็เล่าไปด้วยนะทุกคนนะ เต้นในบ้านไม่ได้อะไรไม่ได้อะไรเงี้ยผัวว่า มาแล้วทำไมมึงเต้นอะไรงี้เปิดหน้าต่างปิดหน้าต่าง คือว่ามีคนเจียวหอมเนาะทีนี้ก็ได้กลิ่นหอมเข้ามาใช่ไหม ทีนี้เราก็ปิดหน้าต่างเนาะเออนั่นแหละเป็นต้นเหตุเรื่องที่ว่า ผัว เคลี้ยงทีวีแตกโอเคแล้วนางก็ทำแตกเองนางเอาเคลี้ยงด้วยคัตเตอร์เออด้วยมีดเนาะ โอเคก็ทำแตกเองเนาะ ทีนี้ฉันก็ไม่ตามแล้วโมโหแล้วออกไปฉันก็ไปตามแล้วทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวจะสำคัญตัวว่าเออกูตามมากอะไรอย่างงี้ ฉันก็ไม่ตามเนี่ยที่บอก ไม่ตาม ไปได้ก็กลับมาเองได้ทีนี้ก็กลับมาเองพอ อันนั้นก็กลับมาเองประมาณนี้ แต่ว่าแค่ให้เจ๊ไปดูเฉยๆว่าเออ อะไรอย่างนี้ทีนี้ก็แบบ ไปเองกลับมาเอง ทีนี้ก็ไม่อะไรหรอกทุกคนแบบว่าก็ ผัวก็ซื้อบัตรเติมเงินที่จะโทรไปหาพ่อให้โอเคแบบมันนี้ เมื่อวานนี้ขอหย่าพอมาตอนเช้า หายเมาสั่งเมา มึงอยากกับกูไหมถาม กูไม่อยากกับมึงหรอกทำไมมึงไม่อยาก บ้านรถอะไร กูขำ บ้านรถอะไรก็เป็นชื่อกูกูเป็นเจ้าบ้านหรอกมึงจะอยาก กูขำ กูว่าฝรั่งฉันว่าฝรั่งทุกคนนะก็คงคิดแบบนี้แหละโอเค มันจะอันนั้นอะไรกูว่า เดี๋ยวมึงให้มึงสั่งมาก่อน เมื่อวานนี้กัดฟันนี่แหละ โอ้เป็นอย่างนี้แหละประจำ ก็ประจำหรอกก็เป็นอย่างนี้แหละ ทีนี้ก็แบบว่าโอ้โห แต่ก็รู้ไว้ว่าลี่เนี่ย ว่ากลี่ เอ้ยว่าหากินเนี่ยโอ้โหยุแบบอย่างนั้นอย่างนี้โอเคทุกคนนี่อันนี้ก็รู้ไว้ แต่ก็อะไรไม่เกินวาสนาตาทำนายแล้วบอกว่า เลิกกันไม่ได้ก็คือว่า กลัวลี่กลัวหากินจะเสียหอย อันนี้เราเสียอาจจะเสียใจแต่ว่า กลัว หากินจะเสียหอย มากกว่ากับเสียเวลา เพราะไงผัวก็ไม่หย่าหรอก <laughs> น้องโล อากาศดีมากทุกคน สวยมาก น้องโล เย้ น้องโลมันอยากมาที่สวน ก็ประมาณนี้ We got to get you know. Oh, the house of the car everything. Oh, the house, the motorbike, everything กูบอกนะ สรุปว่าเฮ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะ โอ้เลยไปก็จอเลนเทียด้วย ดู the park ดินะ การเด้นนะ เขาฝัน เห็นหลายคู่ก็ไปแล้วใช่ไหมเพราะว่าความจนมันน่ากลัว ทุกคนต่างก็อยากมีอยากได้ถูกไหม อย่างเราอย่างเขาเนี่ยแหละเนาะใช่ไหมทุกคนก็แบบ มันก็ประมาณนี้ใช่ไหม แต่คือก็อย่าจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่ามาข้องแวะเกี่ยวกับผัวกูเลย <laughs> จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดไปได้ก็ไปเลยอย่ามายุ่งเกี่ยวกับครอบครัวกูเลย อย่ามาสร้างความร้าวฉานกับครอบครัวกูเลย อันนี้บอกหากินผู้หญิง <laughs> กูขำ <laughs> <laughs> ผัวจะทิ้งแล้วมึงยังสนุกสนานกูขำกูก็เป็นอย่างนี้แหละฉันเป็นอย่างนี้แหละทุกคนคือแบบ ถ้ากูมีเงินแล้วอะไรก็ไม่ต้อง <laughs> เดี๋ยวไปทวงหนี้ผัวผัวติดไว้ ทีนี้ผัวว่ากูส่งให้มึงแล้วตั้งแต่เช้าอุ้ยแต่เสือกไปทวงผัวตลก สรุปแต่เขาจะซื้อทีวีใหม่อยู่แล้วแหละมันก็ไม่เป็นไรหรอกช่างมันเถอะ ก็เป็นบทเรียนสำหรับผัวแล้วกันตลก ไหนอีโรมอยู่ไหนป้าป้าบิ๊กด็อกแดนะ ก็ไม่ได้มานานแล้วทุกคน We don't come here long time ago แล้วอเดชิมิโอ้ย มีทูสวรรค์แด เราจะไปดูสวัสดกันแล้ว ตรงนี้แหละทุกคนที่ว่า มีคนมาเล่าให้ผัวฟังว่ามีคนตายอยู่ตรงเนี้ย คลุมผ้าคลุมอะไรนะ ฉันก็ไม่รู้หรอกฉันก็มาตรงนี้ แต่เราไม่ได้มานานแล้วไง ฉันก็เลยพาผัวมาโอเค เพื่อโชว์ spirit boost มีการโชว์ซอฟต์พาวเวอร์ตลก คำ ฝรั่งสองคน ผ่านมาโอ้ stunning กูขับฝรั่งหล่อด้วยนะ ตลก เนี่ยบางคนบางอังกฤษคนอังกฤษบางคนก็แบบตลกแบบนี้นี่ไงตรงนี้ไงทุกคนที่ว่าเขาบอกว่ามีคนตายมีตำรวจมาเลยเยอะ เจ้าของร้านแถวนี้แหละเขาบอกผัว ว่าเอออย่าไปที่ตรงนี้เลยแต่ทีนี้กูแบบว่า เออมาเถอะเราเคยมาเนาะ ทำไมเราไม่เคยผ่านเลยเพราะเราย้ายที่อยู่ เราก็เลยไม่ได้ผ่านเราก็เลยผ่านตรงนี้ทุกคนแบบ เราก็เลยมาเป็นหน่วยกระต่ายเฮียกูครับ แต่คนเขาก็วิ่งอยู่นะ แถวแถวนี้ทุกคนนะนี่ก็เป็นเรืออะไรเนี่ย เขาทำอะไรแถวนี้ ก็มีเรืออะไรมาจอดอยู่ แต่มันจะมีคนตายได้ยังไง กูก็งงนะ อันนี้ก็คิมมี่ที่เก่าแก่มากทุกคนแบบ นี่ไงตรงเนี้ย ชายหาดอยู่ตรงนู้น เห็นห่านไหมเจ้าโคตรหาดอ่ะ นี่เขาว่ามีคนตายแถวนี้ ก็เลยแบบ มาดูห่านเก็บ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  I call duck call สวัสด ตัดภาพมาที่น้องโล น้องโลทำอะไร looking for herb she looking for herbs นางหาสมุนไพรตลก นางหาอะไรไม่รู้ ก็จะฉี่ โอ้ยชีบีบี
It's way riskier than the tech card, right? Right? Like I have
ทางนี้มันก็จะตัดไปทางสวนตรงนู้นได้ ตรงนี้เขาทำอะไรป้าเป็นร่องน้ำเหรอเขาทำเป็นร่องน้ำระบาย ป้าดูตรงนี้ At home we should do like this ป้าดูใช่ไหม ป้า
Yeah.
โชคชัยโฮมน่ะ we should do like this because we don't have อันนั้นแหละ ก็คือ have to find a way for the water to come down to this one, the drain. We have to do at home too like this นะ It's a good idea. เขาเรียกว่าคลองไก่อะไรวะ คลองไส้ไก่ ลอกเขาเรียกอะไรลอกไส้ไก่ หรืออะไรไม่รู้อะ